ผมว่าผมจะหยุดเก็บงานคุณพ่อคุณแม่พี่ชายแล้วครับ <laughs> ว่าจะ เก็บ พระพี่ชายอยากให้เก็บพระนะครับ สร้อยคอของคุณแม่ <laughs> แต่ผมกินข้าวกินไม้ละ6 บาทไป3 ไม้ข้าวเหนียว ห่อละ10 บาท2 ห่อ <laughs> รู้สึกว่าอยากพักเดี๋ยวไปใช้หนี้ค่าเบียร์ข้าง ตลาดใหญ่ <laughs> อากาศดีข้างบิ๊กซีใหญ่ตลาดใหญ่ๆไม่รู้เขาเรียกตลาดอะไร <laughs> ไปใช้ค่าเบียร์ <laughs> อาจจะจิบเบียร์สักขวดหนึ่งแล้วกลับเลย <laughs> ดูวิวภูเขา ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ ติดต่อมาเรื่องเรียนเรื่องงานมีโปสการ์ดนะ <laughs> พิมพ์ว่าลพบุรีบ้านเราจะมีรูปแต่ละมุมเมืองลพบุรีมาเลย โอเคครับขอหยุดงานแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเก็บงานกลัวเปื้อน